ไม่เหมือนเขมร คนเมืองไทยเนี่ย คนที่ไม่ดีเขาอยากจะได้ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกมันสบายมันน่าอยู่ อะไรที่มันทำให้น่าอยู่ทำให้สะดวกสบาย แล้วประเทศไทยเราไม่มี เราไม่เหมือนประเทศอื่นเรามีวัฒนธรรมเรามีประวัติศาสตร์ไปที่ไหนก็ ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมไทย ไปศึกษาดูคิดถึงส่วนรวม คิดถึงส่วนรวม คิดถึงคนรอบตัวเรา แล้วก็ คิดถึงว่า บรรพบุรุษหรือผู้ที่ ไปก่อนเราแล้วเนี่ยได้ทำอะไรมาให้เราหลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษเราไม่ว่าจะเป็น สถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ท่าน ต่างๆได้ทำให้เราเนี่ย